ก้องกับนัดหันมองหน้ากัน ตัวแข็งทื่อ ใครกันมาเคาะประตูดึกขนาดนี้ เกาะ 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 เสียงเคาะดังขึ้นอีก แต่คราวนี้มันดังมาจากข้างในห้องสมุด บ้าละ นัดพึมพำ เขาหันไปมองที่ชั้นหนังสือ เห็นหนังสือบางเล่มร่วงลงมาเองทีละเล่ม เงาดำรูปร่างสูงใหญ่ ค่อยๆปรากฏขึ้นระหว่างชั้นหนังสือ มันไม่มีหน้า ไม่มีตา แต่มันกำลังจ้องมองพวกเขา วิ่ง ก้องคว้ามือนัด ทั้งคู่พุ่งออกจากห้องสมุดอย่างสุดชีวิต ก่อนที่พวกเขาจะปิดประตูลง เงาดำนั้นแสยะยิ้ม และกระซิบเบาๆว่า พวกแกหนีไม่พ้นหรอกในโรงเรียน มีห้องเรียนหนึ่งที่ถูกปิดตายมานานหลายปี ไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะลือกัน